ความสำเร็จของชาวมังกร จะมีตัวตัดสินที่สำคัญที่สุด นะคือเรื่องของการเข้าสังคม connection โซเชียลมีเดียการสร้างตัวตนใครสร้างตัวตนได้ดีใครมี connection ที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้าสังคมได้ดีเจรจาได้เยี่ยมชาวมังกรผู้นั้นจะเป็นหนึ่งในตองอู จะประสบความสำเร็จมีโอกาส โด่งดังร่ำรวย
พุทธศักราช 2569 ปีม้าทองครับเป็นปีที่ผู้ที่มีความมุ่งมั่นความทะเยอทะยาน จะประสบความสำเร็จครับในปี 2569 นี้ครับดาวตรีเทพทั้ง 3 ดวงพฤหัสเสาร์ราหูจะมีการโคจรโยกย้ายครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับในปี 2568 ผมได้บอกไว้แล้วครับว่าปี 68 69 ทุกๆคนกัลยาณมิตรของผมทุกท่านครับอะไรที่ไม่เคยได้เจอจะได้เจออะไรที่ท่านไม่เคยได้เห็นท่านจะได้เห็นครับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็จะเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะเวลาอีก1ปีครับที่จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นจะมีผู้สร้างความสำเร็จจะมีผู้สร้างปรากฏการณ์ จะมีเรื่องราวสำคัญสำคัญในดวงชะตาระดับโลกระดับประเทศนะรวมถึงบุคคลสำคัญสำคัญจะเกิดเรื่องราวครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งเรื่องราวที่เป็นมงคลเรื่องราวที่ดีและเรื่องราวที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับในปี 2569 นี้จะต่อเนื่องจากปี 2568 เลยนะครับเอาละครับ ทั้ง 12 ลัคนาราศีเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คดวงชะตาชีวิตกันว่าในปี 2569 อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านบ้างเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เข้าสู่ปีแห่งการตั้งหลักของชีวิตแล้วครับชาวลัคนาราศีมังกร พุทธศักราช 2569 เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะสามารถตั้งหลักในชีวิตได้ จากการที่ดาวตรีเทพทั้ง3ดวงโคจรทำมุมทำองศาที่ดีแก่ชาวลัคนาราศีมังกรตั้งแต่ดาวพฤหัสเลยครับ31พฤษภาคมจนถึง20ตุลาคมดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดเล็งดวงชะตา ได้เกณฑ์ดาวยงยศนะเข้าเรือนปัตตนิเล็งดวงชะตา 31 พฤษภาคมจนถึงช่วง 20 ตุลาคม 2569 จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีมังกรในปี 69 นี้ จะทำอะไรทำช่วงนั้นจะมีแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง พระราหูครับในช่วง 22 พฤศจิกายน พระราหูจะโคจรเข้าทับดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกร ได้ตำแหน่งอันเป็นมหามงคลที่เรียกว่ามหาจักร แปลว่า 22 พฤศจิกายน 69 จนถึง 10 มิถุนายน 2571 คนอื่นพระราหูทับดวงมีแต่จะแย่ ยกเว้นกุมกับมังกรครับที่พระราหูให้คุณ พระราหูเป็นมหาจักรส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน 69 จนถึง 10 มิถุนายน 2571 มีโอกาสรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ร่ำรวยมากที่สุดในชีวิตในรอบ 20 ปี นี่ครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังมีนะ อย่าเพิ่งประมาทนะครับ พระราหูเข้าทับดวงชะตา ระวังการโดนหลอก โดนโกง ระวังสิ่งผิดกฎหมาย ผิดคุณธรรม ผิดศีลธรรมนะ อาจจะมีเรื่องราวให้ต้องแก้ไขปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นส่วนคู่ครองคนรัก หรือเรื่องราวอะไรที่มันเข้ามาสร้างปัญหาให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้ตามความหมายของเงามืดเงาดำของพระราหูด้วยเช่นกัน เพราะนั้นพระราหูเข้ามาครั้งนี้ให้ความมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยก็จริง แต่ก็ต้องอยู่บนความไม่ประมาทด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นล่ะที่พระราหูอยู่เรือนการเงินเป็นยังไง ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 68 จนถึง 22 พฤศจิกายน 69 เนี่ยชาวมังกร มีโอกาสรวย มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันเห็นไหมพระราหูก็ค้นทรัพย์ด้วย เพราะนั้นระวังรายจ่ายอย่าให้ใครยืมเงิน ยืมแล้วจะไม่ได้คืน ให้ยืมเงินแล้วจากมิตรจะกลายเป็นศัตรู นี่ต้องระวังสำหรับพระราหูนะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือดาวพฤหัส ช่วงสั้นๆ 20 ตุลาคมจนถึง 9 กุมภาพันธ์ 70 20 ตุลาคม 69 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 70 พระพฤหัสโคจรเป็นพินทุบาทแก่ชาวลัคนาราศีมังกร ระวังเรื่องการเดินทางระวังเรื่องเพื่อนระวังเรื่อง connection นะครับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ความสูญเสียความเจ็บป่วยนะอีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรตกเรือนอริคือตั้งแต่ ช่วงปลายปี 68 นะครับ 23 ธันวา 68 จนถึง 31 พฤษภา 69 นะระวังมิตรกลายเป็นศัตรูมีปัญหาชีวิตเข้ามาให้ต้องแก้ไขนะเพราะฉะนั้นช่วงที่ดีที่สุดเน้นย้ำครับ คือ 31 พฤษภา 69 จนถึง 20 ตุลา 69 เนี่ยคือช่วงที่ดีที่สุดและช่วงนี้จะเป็นช่วงแห่งการตั้งหลักและประสบความสำเร็จในชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรได้อย่างไม่ยากสุดท้ายครับพระเสาร์จะโคจรอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยในช่วงต้นปีมกราจนถึงช่วง 13 กุมภาหลัง 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวเสาร์โคจรเป็นโยกหน้าแก่ลัคนาในเรือนสามชะความสำเร็จของชาวมังกร จะมีตัวตัดสินที่สำคัญที่สุด นะคือเรื่องของการเข้าสังคม connection โซเชียลมีเดียการสร้างตัวตนใครสร้างตัวตนได้ดีใครมี connection ที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้าสังคมได้ดีเจรจาได้เยี่ยมชาวมังกรผู้นั้นจะเป็นหนึ่งในตองอู จะประสบความสำเร็จมีโอกาส โด่งดังร่ำรวยประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลยนี่คือสิ่งที่ผม ให้สัญญากับชาวลัคนาราศีมังกรที่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนได้ครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ไม่ได้พูดเอาใจชาวมังกรมันเป็นเกณฑ์ตามหลักโหราศาสตร์เป็นโอกาสแห่งการตั้งหลักของชีวิตในรอบ 20 ปีเลยทีเดียวนะครับเอาละครับถึงเวลาสำคัญที่สุดของชาวลัคนาราศีมังกรผมจะเผยเคล็ดลับการรับปี 2569 ให้เฮงปังรวยให้เป็นปีแห่งการตั้งหลักสู่จุดมุ่งหมายการประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับเอาละครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเคล็ดลับในการรับปี 2569 นะครับต้องขอขอบคุณโบทานิส Activity Space and Cafe ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้ให้เราถ่ายทำ EP ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเข้าไปรับชมรับฟังเคล็ดลับรับปี 2569 ของชาวลัคนาราศีมังกรให้เฮงปังรวย พร้อมๆกันได้เลยครับ
3 เคล็ดลับเปลี่ยนชีวิตให้ประสบความสำเร็จหลังพระเสาร์ย้าย ทุกท่านคงพอทราบกันแล้วนะครับในปี 2569 ดาวตรีเทพทั้งพระเสาร์พระพฤหัสพระราหูจะโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงราศีอีกครั้งหนึ่งเหมือนในปี 2568 เพราะฉะนั้นปี 68-69 นี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนของโลกจุดเปลี่ยนของทุกประเทศจุดเปลี่ยนของมวลมนุษยชาติครั้งใหญ่ในศตวรรษรอบเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ซึ่งพระเสาร์นี้ถือเป็นดวงดาวที่นักโหราศาสตร์บูรพคณาจารย์โบราณอาจารย์ให้ความสำคัญในการพยากรณ์ดาวพระเสาร์ถือเป็นหนึ่งในเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงร่วมกับพระพฤหัสและพระราหู ครั้งนี้ครับพระเสาร์จะโคจรเดินหน้าเต็มกำลังย้ายกลับจาก ราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเหมือนพระเสาร์จำศีลครับพระเสาร์เข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสทำให้ดวงชะตาของมนุษยชาติทั้ง 12 ลัคนาราศีนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ชี้เป็นชี้ตุยชี้ความสำเร็จชี้ความล้มเหลวของแต่ละท่านแต่ละบุคคลได้เลยนะครับวันนี้ผมนำ3เคล็ดลับหลังดาวพระเสาร์โคจรโยกย้ายมาให้กับกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนครับ เคล็ดลับว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อความเป็นสิริมงคล ตามโบราณอาจารย์ที่เคยได้ว่าไว้ที่ได้ถ่ายทอดกันมานะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เคล็ดลับต่อจากนี้ทั้ง3เคล็ดลับท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับเคล็ดลับที่1ครับขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านในวันที่พระเสาร์ย้าย13 กุมภาพันธ์ 2569 หาโอกาสนะครับนำพระพุทธรูปปางนาคปกซึ่งแทนด้วยพระเสาเทวาเนี่ยนะครับไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับร่วมกับสังฆทานและผ้าไตรจีวร แต่เคล็ดลับสำคัญครับตรงนี้ ต้องนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เนี่ย10 รูปตามกำลังพระเสาร์มารับพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรและสังฆทานเพื่อเป็นการรับดาวใหญ่ดาวตรีเทพนะครับท่านอาจจะไม่ต้องทำคนเดียวอาจจะรวมตัวกับหมู่คณะในการทำนะครับแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ทั้ง10รูปเจริญพระพุทธมนต์ในบทอันเป็นมหามงคลต่างๆเพื่อนำน้ำพระพุทธมนต์นั้นปะพรมเพื่อขับไล่สิ่งที่มันไม่ดีเพื่อเสริมความเป็นมงคลเสริมกำลังจิตกำลังใจเสริมการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในช่วงต้นปีครับเพราะดาวตรีเทพดาวแรกที่โคจรโยกย้ายในปี 69 และสำคัญมากคือพระเสาร์นั่นเองนะครับนี่คือเคล็ดลับแรกที่ท่านต้องทำที่สำคัญต้องทำในวันที่ 13 กุมภาเท่านั้นนะครับใน 3 เคล็ดลับนี้ ต้องทำในวันที่ 13 กุมภาที่พระเสาร์ย้ายเท่านั้นจึงจะสำลิดผล เคล็ดลับที่2ครับขอให้กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนนะครับ หาโอกาสทำบุญในวันที่ 13 กุมภาด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงปลาที่กำลังจะโดนปลิดชีวิตปลาที่อยู่ในตลาดนะครับ จำนวนอย่างน้อย 110 ตัวนะหรือลงท้ายจะมากกว่านั้นก็ได้ครับแต่ลงท้ายปิดท้ายด้วยกำลังพระเสาร์คือ110 ชีวิต ในการ คืนอิสรภาพให้ชีวิตแก่ปลาเหล่านั้นนะครับยิ่งเป็นปลาที่ตั้งครรภ์ด้วยจะยิ่งดีนี่คือเคล็ดลับที่2นะครับ เคล็ดลับที่3ครับเป็นเคล็ดลับการขอพรพระเสาร์เทวาทุกๆวันที่พระเสาร์ย้ายราศีในทุกๆประมาณ2ปีครึ่ง3ปีโบราณอาจารย์ได้ว่าไว้ให้เตรียมของอันเป็นมหามงคลผลหมากลากไม้ขนมที่ไม่ทำลายสรรพชีวิต ทั้งหมด10อย่างตามกำลังพระเสาร์และต้องเป็นขนมและผลไม้สีม่วงนะ หรือสีแดงอมดำก็ได้นะครับมาตั้งบวงสรวง พร้อมด้วยบายสีมหาเทพบายสีมหาพรหมน้ำสีม่วงนะครับสีแดงอมดำก็ได้สีม่วงก็ได้นะครับ7แก้วหรือ10แก้ว รวมถึงการที่จะบวงสรวงขอพรพระเสาร์นั้นต้องตั้งนะโม3จบแล้วว่าพระคาถาโสมานะกริธาโท10จบก่อนที่จะขอพรสิ่งที่ท่านปรารถนาในปี 2569 ให้ประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าขอมากกว่า1ข้อนะครับเคล็ดลับคือต้องขอเพียงข้อเดียว นี่คือ3เคล็ดลับ ง่ายๆจะว่าง่ายก็ง่ายแต่การที่นิมนต์พระ10รูปก็ใช้คุณทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะครับถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานต่อพระ10รูปต้องปล่อยปลา110ตัวต้องตั้งโต๊ะบวงสรวงและโต๊ะบวงสรวงที่ผมบอกเนี่ยเป็นการบวงสรวงขอพรแบบ ย่อแบบกระทัดรัดที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ทุกท่านสามารถนำไปทำเองได้แต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใด อยากจะหาคนนำท่านขอพรนำท่านทำบุญในวาระโอกาสพิเศษที่ดาวเสาร์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนในรอบ30ปีแบบนี้ในวันที่13กุมภาพันธ์ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับสามารถมาร่วมกับผมได้ครับวันนั้นผมจะจัดการทำบุญใหญ่รับพระเสาร์เทวาโคจรย้ายราศีด้วยการทำบุญใหญ่ครับนิมนต์พระ10รูปเจริญมหาพระพุทธมนต์ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานทำบุญปล่อยปลานะว่าคาถาพิธีลอยเคราะห์ปล่อยปลาทั้ง110ชีวิตแล้วก็จะมีการบวงสรวงไม่เพียงแค่บายศรีมหาเทพมหาพรหมไม่เพียงของมงคล10อย่างน้ำ10แก้วเท่านั้นนะครับเราจะจัด บัลลังก์บวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ตามโบราณประเพณีเพื่อขอพรเทพพระเสาเทวาและทวยเทพพรหมเทวดาทั่วทั้งอนันตจักรวาลนั่นเองนะครับ ใครสนใจเข้าร่วมพิธีในวันนี้เรายังมีพิธีการในการนำวันเดือนปีเกิดของท่านมาผูกดวงตามหลักโหราศาสตร์นะครับและผูกมัดไว้กับเทียนอาคมเทพพระเสาเทวาเพื่อ จุดในวันนั้นหลังจากพิธีบวงสรวง นะการอ่านพิธีบวงสรวงเพื่อความเป็นมหามงคลในระหว่างพิธีจะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรโยงสายสิญจน์ลงที่ศีรษะของทุกท่านในงานพิธีแล้วก็จะมียันเทพพระเสา ยันเกาะเพชรในระหว่างร่วมพิธีด้วยอีกทั้งยังมีพิธีการลอยเคราะห์ตัดผมตัดเล็บเศษเสื้อผ้ารูปถ่ายเพื่อเป็นการ ลอยเคราะห์ลอยกรรมเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณอาจารย์มานะครับที่ถ่ายทอดกันมานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณเราทำเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจทำเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วชะตาชีวิตของท่าน อยู่ในน้ำมือของท่านเอง อยู่ที่บุญอยู่ที่กรรมด้วยนะครับ พิธีการทำบุญการขอพรที่โบราณอาจารย์นั้นสืบทอดต่อกันมานี้เป็นเพียงการให้กำลังใจเสริมชีวิตเสริมดวงชะตาในอีกแง่มุมหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีผมขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนนะครับถ้าใครว่างใครอยากจะมาร่วมทำบุญกันอยากจะมาร่วมให้ผมเป็นผู้นำในการพาทุกท่านขอพรเทพพระเสาเทวามาร่วมกันจุดเทียนเทพพระเสาเทวาที่ผูกกับดวงชะตาจักรราศีโบราณเดิมมาร่วมกันครับวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ติดต่อเข้ามานะครับทางบ้านเขียวครับ @sun59 ที่ขึ้นมาหน้าจอตรงนี้นะครับรับผู้เข้าร่วมพิธีครั้งนี้จำนวนจำกัดนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีครับ แล้วหวังว่าจะได้พบกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับในงานพิธี ขอบคุณครับ